เป็นเวลาเนิ่นนานมาแล้วครับที่ศุกร์ที่ สิบสาม เป็นลางสังหรณ์แห่งความโชคร้าย คล้ายๆกับอย่าออกจากบ้านถ้าหากว่าจิ้งจกทัก หรือว่าต้องไปทำบุญถ้าหากว่าเห็นเงาแล้วหัวขาด หลายคนทั่วโลกครับมีความเชื่อมั่นแล้วก็ยึดถือว่าศุกร์ที่ สิบสาม นั้นจะนำความโชคร้ายมาให้ โดยที่ไม่แน่ชัดว่าความเชื่อมั่นนี้มันเริ่มขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ไสยศาสตร์และก็ความชั่วร้ายนั้นมันได้เกี่ยวพันกับเลข สิบสาม มาหลายศตวรรษครับ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับในวันนี้เนี่ยอยู่กับผมนิกกี้อีกเช่นเคยครับกับรายการสุดพิเศษในวันพฤหัสบดีวันนี้นะครับมาฟังสตอรี่ Special Friday the thirteenth ครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันแบบสบายๆครับไม่มีการจัดไฟไม่มีการจัดฉากใดๆทั้งสิ้น วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องศุกร์ สิบสาม ครับวันนี้พฤหัส สิบสอง แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยศุกร์ที่ สิบสาม ใช่ไหมครับต้องยอมรับว่าตอนแรกอย่างนี้ก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันครับแต่ว่ามีน้องๆหลายคนที่ทักเข้ามาว่านอกจากเดือนสิงหาคมจะเป็นเดือนผีหิวหรือว่าเป็นเดือนที่คนจีนเนี่ยเขาได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณบรรพบุรุษแล้วก็วิญญาณผีเร่ร่อนในเดือนสิงหาคมหรือว่าเดือนเจ็ดตามปฏิทินจันทรคติของคนจีนครับนอกจากความเชื่อในเรื่องราวของเดือนผีหิวแล้วเนี่ยในเดือนนี้ยังมีวันหนึ่งที่เป็นวันพิเศษครับนั่นก็คือวันศุกร์ สิบสาม แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังเนื้อหาของศุกร์ที่ สิบสาม นี้เนี่ยใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามกันนะครับหรือว่าดูคลิปในช่อง Nickymouth หลายครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามวันนี้ครับกดติดตามช่อง Nickymouth ด้วยนะครับแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งครับผมเพื่อที่จะไม่ให้พลาดความสนุกแล้วก็สาระความสยองขวัญแบบนี้ครับแต่เอาจริงๆนะครับก็มีน้องๆหลายคนที่บอกมาว่าพี่นิกผมกดกระดิ่งแล้วแต่ว่าทำไมเวลาที่พี่อัพคลิปมามันไม่แจ้งเตือนนี่คิดว่ามันน่าจะเป็นที่ระบบ เอ ไอ ของ YouTube ครับคือบางครั้งเนี่ยเรากดกระดิ่งก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้เข้ามาดูคลิปเป็นระยะเวลาที่แบบทิ้งช่วงนานๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ เอ ไอ เข้าใจว่า น้องๆไม่ค่อยสนใจ คลิปเนื้อหาของคลิปในช่องนี้หรือเปล่าเพื่อความชัวร์น้องๆอาจจะคอมเมนต์เพื่อที่จะสร้าง engagement ระหว่างช่องแล้วก็คนดูครับอาจจะคอมเมนต์หรือว่า อาจจะกดไลค์กดแชร์เพื่อให้มันเกิดปฏิสัมพันธ์ขึ้นระหว่างช่อง Nickymouth นะครับแล้วก็น้องๆคนดูครับผมและถ้าหากว่าทุกๆคนพร้อมแล้วเนี่ยเราก็มาคุยกันถึงเรื่องศุกร์ สิบสาม กันเลยดีกว่าครับ เคยตั้งข้อสงสัยกันไหมครับว่า ทำไมความหมายของความสมบูรณ์แบบต่างๆมันมักจะจบลงที่เลขสิบสองครับเช่นสิบสองเดือนสิบสองราศีสิบสองเทพเจ้าโอลิมปัสแล้วก็ตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมันมีแค่เลขสิบสองอะไรคือความโชคร้ายของเลขสิบสามที่หลายๆคนมองข้ามครับเลขสิบสามนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับวันศุกร์น้องๆคงจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดที่นั่งสิบสามที่ ใน Last Supper การเลี้ยงอาหารของพระเยซู ซึ่งจูดาสเนี่ยเข้ามาเป็นแขกคนที่ สิบสาม เขาได้ทรยศพระองค์จนทำให้พระเยซูเนี่ยต้องถูกตรึงไม้กางเขนในรุ่งอรุณของเช้าวันศุกร์ นอกจากนี้ครับวันศุกร์นั้นยังถูกกล่าวขานว่าเป็นวันที่อีฟมอบแอปเปิลให้กับอดัมอีกเช่นกันครับ ถึงแม้ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงแค่ตำนานแล้วก็เป็นความพยายามในการเกี่ยวโยงกันระหว่างเลข สิบสาม วันศุกร์แล้วก็ความโชคร้าย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าจากสถิติที่ผ่านมา เหตุการณ์เลวร้ายครั้งใหญ่ๆเนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบสาม เช่นกันครับ และ สิบสาม เหตุการณ์ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างของความโชคร้ายที่เกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบสาม ครับ เหตุการณ์ที่หนึ่งแซมแพช แซมแพชนั้นเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อของ Jumper Percy The Daring Yankee หรือว่า Yankee Leaper เขาคือชายอเมริกันที่มีชื่อเสียงจากการเป็นคนแรกที่กระโดดจากน้ำตกไนแองการาในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ในตอนนั้นครับมันอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม แพชเนี่ยเขาได้กระโดดจากฐานน้ำตกไนแองการาที่ระดับความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟุตต่อหน้าคนดูนับหมื่น และนั่นทำให้เขากลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศครับ แต่การแสดงในครั้งนั้นเนี่ยกลับสร้างรายได้ให้เขาน้อยอย่างน่าผิดหวัง ทำให้เขาเนี่ยต้องประกาศออกมาครับว่าเขาจะทำการกระโดดอีกครั้งในวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า และเขาก็ได้ทำการเพิ่มระดับความสูงครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ฟุต หรือว่า สามสิบแปด เมตร ในวันนั้นครับหลังจากที่เขาทิ้งตัวลงจากแท่นกระโดด มีเสียงกระทบกับผิวน้ำอย่างชัดเจนดังตับแต่เขากลับไม่โผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำอีกเลยครับ หลายคนในเวลานั้นเนี่ยก็เชื่อว่าเขาดำน้ำไปแอบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งข้างหลังน้ำตก แต่หลังจากนั้นในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิกลับมีการค้นพบร่างของเขาถูกแช่อยู่ในธารน้ำแข็ง และศพของเขาก็ถูกนำไปฝังไว้ที่สุสานเชอร์ลอตใกล้ๆกับบริเวณที่พบศพของเขานั่นเองครับ เหตุการณ์ที่สองครับ The Black Friday Fire วันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ไฟป่าได้ลุกลามพัดผ่านเมืองวิกตอเรียของประเทศออสเตรเลียทำให้มีคนเสียชีวิตถึง สามสิบหก รายภายในวันเดียว ความรุนแรงของไฟป่าที่มีชื่อว่า Black Friday ถือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสยองขวัญให้กับคนในพื้นที่ เพราะจากข้อมูลของศูนย์ Australian Emergency Management ได้ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ถึง เจ็ดสิบเอ็ด รายภายในเดือนมกราคม และพื้นที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรัฐนั้นได้ผลกระทบจาก Black Friday Fire เรียกได้ว่าไฟนั้นได้ลุกลามไปทั่วทั้งรัฐเลยครับ อาคารจำนวน หนึ่งพันสามร้อย หลัง แล้วก็บ้านคนเนี่ยจำนวน เจ็ดร้อย หลังคาเรือน ถูกทำลายจาก Black Friday Fire ในเดือนมกราคมครับ เหตุการณ์ที่สาม ระเบิดที่พระราชวังบักกิงแฮม ในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนั้น นาซีได้ปฏิบัติการทิ้งระเบิดอย่างเข้มข้น โดยเพ่งเล็งแล้วก็มุ่งเป้าหมายไปที่ลอนดอนโดยเฉพาะ ซึ่งแค่ลอนดอนนะครับถูกทิ้งระเบิดเป็นจำนวนทั้งสิ้นถึง สิบหก ครั้ง ซึ่งครั้งที่รุนแรงที่สุดนั้นเกิดขึ้นในเช้าตรู่ของวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบ ในขณะที่สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธแล้วก็พระเจ้าจอร์จที่ หก นั้นกำลังดื่มชาอยู่ในวัง ก็ได้มีระเบิดจำนวน ห้า ลูกครับ พุ่งเข้าใส่พระราชวังบักกิงแฮม โดยที่ความรุนแรงของระเบิดนั้นได้ทำลายสถาปัตยกรรมที่งดงาม แล้วก็ท่อน้ำหลักของพระราชวัง ที่น่าโชคร้ายครับ มีผู้บาดเจ็บจำนวน สาม คน แล้วก็เสียชีวิตจำนวน หนึ่ง คนครับ เหตุการณ์ที่ สี่ ครับ น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่แคนซัส ศุกร์ สิบสาม กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถือได้ว่าเป็นความอัปมงคลครั้งยิ่งใหญ่ของชาวแคนซัส เพราะว่าฝนนั้นได้ตกลงมาอย่างหนักครับ เรียกได้ว่าหนักหน่วงตั้งแต่เช้าวันที่ เก้า กรกฎาคม ส่งผลให้ปริมาณน้ำนั้นมีจำนวนมากขึ้นจนเอ่อล้น จนกระทั่งศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ น้ำได้เข้าท่วมเมืองแคนซัสในระดับความสูงที่ สี่จุดห้า เมตร สูงกว่าระดับน้ำท่วมที่เคยวัดได้ถึง หนึ่งจุดแปด เมตร นับเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดครับ เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบแปด คน และมากกว่า ห้าแสน คนนั้นต้องอพยพไปอยู่ที่อื่น เพื่อรอให้ระดับน้ำนั้นลดลงครับ มีการประเมินความเสียหายในเวลานั้นครับ ซึ่งถ้าหากว่าเทียบกับค่าเงินในปัจจุบันเนี่ยจะเท่ากับ หกจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ครับเหตุการณ์ที่ ห้า ครับ สงครามเย็น ศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง สงครามเย็นนั้นเข้มข้นเป็นอย่างมาก เมื่อสหภาพโซเวียตยิงเครื่องบินขนส่งทางทหารของสวีเดน เหตุการณ์นี้นั้นมีคน แปด คนบนเครื่องบินครับ ซึ่งทางสวีเดนเนี่ยอ้างว่าเป็นเพียงแค่นักบินฝึกหัด และทางฝ่ายของสหภาพโซเวียตเนี่ยก็บอกว่าทางเขาเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยิงเครื่องบินในครั้งนี้ หลังจากนั้นผ่านไป สี่สิบ ปีครับ เมื่อสงครามแล้วก็ความบาดหมางของทั้งสองฝ่ายเนี่ยจบลง ทางสวีเดนก็ออกมายอมรับว่าเครื่องบินลำนั้นน่ะเป็นเครื่องบินสายลับของสวีเดน ส่วนทางสหภาพโซเวียตนั้นก็ออกมายอมรับว่าโซเวียตเป็นผู้ที่ยิงเครื่องบินลำนั้นครับ เหตุการณ์ที่ หก ฆาตกรรมที่ถูกละเลย การฆาตกรรมที่โด่งดังแล้วก็น่าอับอายที่สุดของนิวยอร์กนั้นเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบสาม มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อคิตตี้ เจโนเวเซ่ ผู้จัดการบาร์สาวได้ถูกคนร้ายบุกเข้ามาแทงแล้วก็ข่มขืน คนร้ายคนนี้นั้นมีชื่อว่าวินสตัน โมสลีย์ การก่อเหตุการณ์นี้ของเขานั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมากครับ เขาใช้ระยะเวลาในการก่อเหตุการณ์นี้ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง เรียกได้ว่ามันนานพอที่จะทำให้มีคนเห็นเหตุการณ์นี้เนี่ยถึง สามสิบแปด คน แต่เชื่อไหมครับว่าไม่มีใครสามารถติดต่อกับตำรวจได้ มีเพียงแค่รถพยาบาลที่มาในภายหลัง เนื่องจากเข้าใจว่าเจโนเวเซ่นั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ทั้งๆที่จริงๆแล้วช่วงเวลาที่นานขนาดนั้นเนี่ยมันควรที่จะต้องมีใครบางคนสามารถ save หรือว่าช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ได้ครับ เหตุการณ์ที่ เจ็ด ครับ พายุไซโคลนถล่ม พายุหมุนเขตร้อนที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์นั้นเกิดขึ้นในวันศุกร์ สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในประเทศบังกลาเทศครับ เมื่อมันนำไปสู่การเกิดเหตุการณ์ดินถล่ม พายุโบล่าเนี่ยฆ่าชีวิตผู้คนไปไม่ต่ำกว่า สามแสน คน ความโหดแล้วก็ความรุนแรงของพายุโบล่านี้เทียบเท่าได้กับความรุนแรงของพายุเฮอริเคนระดับ สาม และด้วยสภาพพื้นที่ครับทำให้พายุนั้นมันได้หอบเอาน้ำจากอ่าวเบงกอลขึ้นมาท่วมพื้นที่ โดยระดับน้ำนั้นสูงถึง ห้า เมตรครับ หลายชีวิตนั้นถูกน้ำกวาดพัดไป แล้วก็หลายคนนั้นต้องหนีเอาตัวรอดปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ เหตุการณ์ที่ แปด ครับ การเอาชีวิตรอดจากการกินเพื่อน เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อทีมรักบี้อุรุกวัย โอคริสเตียนคลับ ได้พากันขึ้นเครื่องบินเล็กเพื่อไปแข่งขันที่ชิลี แต่เนื่องจากความผิดพลาดบางอย่างครับ เครื่องบินนั้นได้พุ่งเข้าชนยอดเขา แล้วก็กระแทกลงบนทุ่งหิมะบนยอดเขาสูง อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้มีผู้รอดชีวิตเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด คนจากจำนวนผู้โดยสารทั้งหมด สี่สิบห้า คน ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นครับ ไม่มีอุปกรณ์เอาตัวรอด แล้วก็ไม่มีอาหารประทังชีวิต นั่นทำให้ผู้ที่รอดชีวิตนั้นต้องกินเพื่อนตัวเอง คนที่เสียชีวิตไปแล้วเพื่อประทังชีวิตรอด หลังจากนั้นครับ เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เกิดเหตุการณ์หิมะถล่ม แล้วก็ผู้รอดชีวิตหลายๆคนเนี่ยก็ทนความเจ็บป่วยไม่ได้ จึงทำให้เหลือผู้รอดชีวิตเพียงแค่ สิบหก คน ที่ได้รับการช่วยเหลือหลังจากที่ติดอยู่ในพื้นที่นั้นถึง ยี่สิบเจ็ด วัน เหตุการณ์ที่ เก้า ครับ เครื่องบินตกวันเดียวกัน จากการวิเคราะห์ทางสถิติครับ มีความเป็นไปได้น้อยมากที่เครื่องบินจะตก หรือว่าประสบอุบัติเหตุในวันศุกร์ที่ สิบสาม แต่ในวันศุกร์ สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ วันเดียวกันกับที่เครื่องบินตกที่อุรุกวัย มีเครื่องบินอีกลำหนึ่งครับ ตกที่สนามบินที่มอสโก ตามรายงานเนี่ยเครื่องบินอิลูชิน หกสิบสอง บรรทุกผู้โดยสาร หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน แล้วก็ลูกเรืออีก สิบ คน ตกกระแทกสู่พื้นด้วยความเร็ว สามร้อยแปดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ส่งผลให้ผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือทั้งหมดนั้นเสียชีวิตครับ มาถึงเหตุการณ์ที่ สิบ ครับ ทูพัค คาเชอร์เสียชีวิต ศุกร์ สิบสาม กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ทูพัค คาเชอร์ แรปเปอร์ชื่อดัง เสียชีวิตลงจากอาการเจ็บที่ถูกยิงอย่างปริศนา ในวันที่ เจ็ด กันยายน ปมของคดีในเวลานั้นเนี่ยยังไม่ถูกคลี่คลายครับ แต่ว่าบรรดานักทฤษฎีสมคบคิดหลายคนเนี่ยต่างไม่ยอมรับในการเสียชีวิตของเขา เพราะพวกเขาเชื่อว่าทูพัค คาเชอร์นั้นน่าจะใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเงียบๆครับ เหตุการณ์ที่ สิบเอ็ด ครับอัลเฟรด ฮิลค็อก ชายคนนี้เขาเป็นผู้กำกับหนังสยองขวัญชื่อดังครับ เขาเกิดในวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งในขณะที่ข้อมูลนี้ถูกเขียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขาจะมีอายุครบ หนึ่งร้อย ปีครับ และแน่นอนครับว่าในวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่เขาอายุครบ หนึ่งร้อย ปี มันคือวันศุกร์ สิบสาม ครับเหตุการณ์ที่ สิบสอง ครับ พายุหิมะถล่มที่เมืองบัฟฟาโล ย้อนกลับไปครับ ชาวเมืองบัฟฟาโลนั้นได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับพายุหิมะที่จะตกหนักในช่วงฤดูหนาว แต่มันกลับเกิดขึ้นกลางเดือนตุลาคม ซึ่งในเขตพื้นที่นั้นเนี่ยมันยังไม่เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มที่ครับ ศุกร์ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันหก หิมะถล่มที่เมืองบัฟฟาโล ด้วยความสูงถึง ยี่สิบสอง นิ้ว เหตุการณ์นี้นั้นเริ่มขึ้นตั้งแต่เช้าวันพฤหัสบดีจนกระทั่งถึงวันศุกร์ครับ ส่งผลให้ต้นไม้หลายๆต้นที่ยังไม่ทิ้งใบเนี่ยโค่นล้ม เนื่องจากรับน้ำหนักของหิมะไม่ไหว รวมถึงคนมากกว่า หนึ่ง ล้านคนเนี่ยต้องสูญเสียไฟฟ้าพลังงาน เป็นเวลานานถึง หนึ่ง สัปดาห์เนื่องจากพายุหิมะครับ และเหตุการณ์ที่ สิบสาม ครับ เรือสำราญล่ม วันที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพัน สิบสอง เป็นวันศุกร์ที่เงียบสงบ เหมาะแก่การล่องเรือชมชายหาดทัสกานี แต่กลับเกิดเหตุการณ์โกลาหลเกิดขึ้นครับ เมื่อเรือสำราญคอสตาคอนคาเดีย พุ่งชนแนวปะการังนอกเกาะแล้วมันก็เริ่มเอียงครับ ในตอนแรกนั้นมีการอพยพผู้โดยสารลงเรือชูชีพ แต่มันก็ต้องใช้เวลาครับในการลำเลียงผู้โดยสารขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปส่งที่ชายฝั่ง ทำให้ผู้โดยสาร สามสิบสอง คนที่ติดอยู่บนเรือนั้นเสียชีวิตในซากเรือที่อับปางครับ และนี่คือ สิบสาม เหตุการณ์โชคร้ายที่เกิดขึ้นในศุกร์ สิบสาม ที่มีการบันทึกเอาไว้ในอดีตที่ผ่านมาครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีเหตุการณ์ไหนที่นิกไม่ได้พูดนะครับ หรือว่าไม่ได้ยกตัวอย่างขึ้นมาและน้องๆนึกขึ้นได้เนี่ยก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ที่ด้านล่างนะครับ ศุกร์ สิบสาม นั้นมันเป็นเพียงแค่ความเชื่อในเรื่องของวันโชคร้ายครับ ถึงจะมีการแนะนำว่าอย่าประมาทแล้วก็ให้ระมัดระวังตัวเองในวันศุกร์ สิบสาม แต่จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงนี้เราก็ต้องควรที่จะระมัดระวังตัวทุกๆวันครับ มีข้อแนะนำครับอยู่บ้านเปิดคลิปนิกกี้เม้าท์ดูครับ แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วครับ พรุ่งนี้วันศุกร์ที่ สิบสาม ครับ ยังคงมีเรื่องราวสยองขวัญมาเสิร์ฟให้กับน้องๆได้ดูได้รับความบันเทิงกันอีกเช่นเคยครับ กับรายการ Scary Top List ครับ ศุกร์ สิบสาม นี้พาไปรู้จักกับตำนานสยองขวัญของเกาหลีที่ใครหลายคน request มาครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยนี้คงต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปครับผม นิกและรายการมาฟังสตอรี่ Special คงต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ